นางรุ่งนภาย้ำอุทัยครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสองพี่น้องรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอดอนเจดีย์พร้อมด้วยบุคลากรเข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรในการจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษาตามมาตรฐานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วังยางริเวอร์พาร์ค อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี นางรุ่งนภาย้ำอุทัยครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสองพี่น้องรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอดอนเจดีย์พร้อมด้วยบุคลากรเข้าร่วมงานกฐินวัดดอนเจดีย์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดดอนเจดีย์ อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี โครงการปฐมนิเทศนักศึกษาสกรระดับอำเภอดอนเจดีย์ภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และพิธีมอบใบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษาภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสกรระดับอำเภอดอนเจดีย์
ชื่อนางสาวมณฑาวงศ์วิรัตน์ค่ะ
ว่าคิดอย่างไรบ้างตั้งแต่มาเรียนกศนจนจบวันนี้นะครับ
ก็ได้ประสบการณ์ค่ะ และสิ่งที่ไม่ได้ทำไม่เคยทำก็ได้ทำ <laughs> ตอนที่มาเรียนเนี่ยแหละค่ะ ข้อคิดที่ว่า อดีตมันย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้ค่ะ ก็เลยต้องทำปัจจุบันให้ดี สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณค่ะ ที่ว่าที่มีโอกาสได้เข้ามาเรียนค่ะ ก็ถือว่าสกร ก็เหมือนเปิดโอกาสให้เด็กที่ไม่มีโอกาสได้เรียนในระบบได้มีโอกาสได้เรียนเหมือนเพื่อนค่ะ
กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันพุธที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอดอนเจดีย์ นางรุ่งนภาย้ำอุทัยครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสองพี่น้องรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอดอนเจดีย์มอบหมายให้นายนิวัฒน์เกตแก้วครูกศนตำบลเข้าร่วมงานชุมนุมผู้บังคับบัญชาลูกเสือแห่งชาติครั้งที่หกในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ณ ค่ายลูกเสือวชิราวุธ อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
ให้ นำแผนนั้นไปใช้ในทุกอำเภอนะครับทุกตำบลที่ท่านจะขับเคลื่อนในงานด้านการศึกษา
นางรุ่งนภาย้ำอุทัยครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสองพี่น้องรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอดอนเจดีย์พร้อมด้วยบุคลากรเข้าร่วมโครงการสรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจัดทำร่างแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานกรมส่งเสริมการเรียนรู้ในวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมศรีอุทองแกรนด์ จังหวัดสุพรรณบุรี นางรุ่งนภาย้ำอุทัยครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสองพี่น้องรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอดอนเจดีย์พร้อมด้วยบุคลากรให้การต้อนรับดรชัยพัฒน์พันวัฒนสกุลรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่มาเยี่ยมชมและให้ขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานของสกรระดับอำเภอดอนเจดีย์ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด